สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของยอดดาวเตะบราซิลนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของเนย์มาร์นั่นเองครับหลายหลายคนเนี่ยรู้ดีนะครับผมว่าเนย์มาร์เนี่ยเป็นนักเตะที่เรียกได้ว่า world class ระดับโลกอย่างแน่นอนเลยครับถ้าพูดถึงฝีมือเนี่ยคงไม่มีใครปฏิเสธได้ถูกไหมแต่เนย์มาร์เองเนี่ยนะครับผมแม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่สุดยอดมากๆนะครับแล้วก็มี skill เลี้ยงบอลเนี่ยแบบโอ้โหพริ้วไม่รู้จะพริ้วยังไงละคือโคตรพริ้วถูกไหมมีจังหวะเลี้ยงบอลสวยๆโชว์ skill สวยๆบ่อยมากๆนะครับผมยิงประตูเนี่ยก็ยิงได้เป็นกอบเป็นกำนะนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังเรียกได้ว่ายืนระยะความเก่งของตัวเองเนี่ยมาได้ค่อนข้างนานนะครับผมแต่หลายๆคนเนี่ยแม้ว่าเราจะเห็นเนย์ม่าร์เก่งมากๆแล้วนะครับแต่ไม่เคยมีใครเลยที่จะเอาเนย์ม่าร์เนี่ยมาเทียบกับระดับเดียวกับโดเมสซี่วันนี้แหละครับผมเราจะมาพูดกันถึงเหตุผลสำคัญที่ทำให้เนย์ม่าร์เนี่ยนะครับผมไม่สามารถไปอยู่ในระดับเดียวกับโรนัลโดกับเมสซี่ได้นั่นเองอดีตดาวรุ่งที่ดังที่สุดในโลกนะครับผมตอนนี้เขาได้กลายเป็นนักฟุตบอลระดับโลกอย่างแท้จริงแล้วแต่เขายังไม่สามารถเป็นตำนานได้เรื่องราวนี้นะครับผมเรามาเริ่มกันที่สถิติส่วนตัวของเนย์ม่าร์กันก่อนดีกว่าเอาแบบ basic ที่สุดเลยนะครับผมคือการยิงประตูต่อซีซั่นนั่นเองซึ่งนับง่ายที่สุดเลยนะครับผมนับแค่ในลีกก็พอแล้วเนย์ม่าร์เนี่ยเล่นอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเพราะฉะนั้นนะครับผมเล่นอยู่ในลีกเอิงถูกไหมนะครับในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับผมเนย์ม่าร์นะครับยิงไป สิบห้า ลูกและในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับก็ยิงไป สิบเจ็ด ลูกในฤดูกาลนะครับผม สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ยิงไป ยี่สิบ ลูกและย้อนกลับมาใน สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ที่เล่นให้กับบาร์ซ่าเนี่ยก็ยิงไป สามสิบ นะครับผมย้อนกลับไปอีกหนึ่งปี สิบห้า สิบหก เนี่ยนะครับก็ยิงไป สามสิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าเนย์ม่าร์เนี่ยนะครับผมยิงเยอะกว่าอย่างชัดเจนในตอนที่อยู่ Barcelona นะครับตั้งแต่ย้ายมาอยู่บาร์ซ่าเนี่ยฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ถูกไหมก็ยิง ยี่สิบหก ยิง สามสิบสาม ยิง สามสิบสี่ นะครับผมคือเรียกได้ว่ายิงเป็นกอบเป็นกำมากๆอ่ะแล้วก็ สามสิบ นะอันนี้เรียงกันตามฤดูกาลเลยแต่พอมาปารีสเนี่ยก็ยิงลดลงอย่างชัดเจนนะครับแต่ถามว่าเนย์ม่าร์เนี่ยยืนระยะในฐานะนักเตะระดับโลกได้ไหมนะก็คงต้องตอบตามตรงเลยว่าได้นะครับผมเพราะว่าการที่คนเราเนี่ยนะครับจะยิงประตูติดต่อกันเนี่ยเอาง่ายๆแค่ห้าฤดูกาลติดต่อกันเนี่ยก็ยากมากๆแล้วนะครับแต่เนย์ม่าร์ก็ยังคงทำได้แต่สถิติเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นกำแพงด่านแรกแล้วที่ทำให้เนย์ม่าร์เนี่ยเอาชนะโดกับเมสซี่ไม่ได้ครับเพราะอย่างที่เห็นว่าเนย์ม่าร์เนี่ย peak สุดก็คือ สามสิบสี่ ลูกนะครับผมในลาลีก้าฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก แต่กลับกันเนี่ยพอมาดูโดกับเมสซี่เนี่ยเราเริ่มจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนแล้วนะครับเพราะตัวของโดกับเมสซี่เนี่ยเรียกได้ว่ายิงแทบจะเกิน สามสิบ ลูกตลอดเลยนะครับหรือถ้าไม่เกินเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด อะไรแบบนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเยอะกว่าเนย์ม่าร์และยิงต่อเนื่องได้นานกว่าเนย์ม่าร์แต่หากว่าถ้าเนย์ม่าร์เนี่ยยังยิงลักษณะเดียวกันแบบว่า ยี่สิบห้า ลูกอะไรแบบเนี้ยถึง สามสิบ ลูกเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมผมก็คิดว่าในอีกสัก ห้า ปีเนี่ยก็อาจจะเอาสถิติเนี้ยมาพอเทียบกันได้ แต่เนย์ม่าร์เอาจริงถ้าวัดกันช่วง peak เนี่ยก็คือเล่นกับเมสซี่ด้วยแหละ ก็เรียกได้ว่าทำให้ตอนอยู่บาร์ซ่าเนี่ยยิงได้เป็นกอบเป็นกำเป็นอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องประตูเนี่ยผมคิดว่าเป็นรองไหมเนย์ม่าร์เองยังเป็นรองโดกับเมสซี่อยู่เยอะนะครับ ต่อจากนั้นนะครับผมนอกจากเรื่องประตูแล้วเนี่ยนะครับผมคือทัศนคตินั่นเองครับเพราะว่าการที่เราจะเป็นนักเตะที่คนทั่วโลกยอมรับได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราแค่ยิงเยอะอย่างเดียว ก็จะเป็นได้ถูกไหมทั้งโดและเมสซี่เนี่ยนอกจากจะยิงได้เยอะแล้วนะครับผมยังมีทัศนคติที่ดี มีวินัยในการซ้อมเป็นอย่างมากทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับผมแม้ว่าจะอายุแตะเลข สาม กันไปทั้งคู่แล้วนะครับแต่ก็ยังคงรักษาฟอร์มที่ดีและโดดเด่นมาได้เสมอ โดเองเนี่ยโดดเด่นกว่าเมสซี่ด้านความเป็นผู้นำนะครับแต่โดเองก็มีข่าวฉาวเยอะกว่าเมสซี่เหมือนกันเมสซี่เนี่ยจะเน้นเงียบๆนะครับผมดูสุขุมมากกว่า แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยคิดว่าบุคลิกว่าเฮ้ยอีกคนนึงเนี่ยแบบ public มากกว่ากับอีกคนนึงเก็บตัวมากกว่าเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเลยว่าเราจะเกี่ยวกับการเป็นตำนานที่เก่งที่สุดในโลกอะทั้งสองคนนี้เป็นได้เพราะการยืนระยะและการมีวินัยในการซ้อม หลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บมากกว่า แล้วก็อย่างตัวของทั้งสองคนนี้เป็นนักเตะที่โชว์ให้เห็นถึงสปิริตในเกมฟุตบอลมากกว่าเนย์ม่าร์ด้วยนะครับเนย์ม่าร์เองเนี่ยมักจะถูกวิจารณ์อย่างสม่ำเสมอเลย เรื่องการที่ว่าชอบโชว์ skill เยอะเกินไปอะไรแบบนี้ ซึ่งในมุมมองของผมจริงๆเนี่ยก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ผิดหรอกนะครับแต่จุดที่มันทำให้ตัวของเขาเนี่ยแตกต่างกับโดกับเมสซี่ก็คือตัวของเขาเนี่ยเสี่ยงต่อการเจ็บแล้วก็มีอาการเจ็บที่บ่อยกว่านั่นเองครับเพราะว่านักฟุตบอลเนี่ยถ้าจะยืนระยะได้จริงๆอ่ะนอกจากจะรักษาตัวเองดีแล้วก็ต้อง save ตัวเองดีด้วยเหมือนกัน ถ้าแบบโอ้โหวิ่งไปโดนเขาเตะตลอดเนี่ยยังไงเดี๋ยวมันก็เจ็บแล้วก็อดเล่นนะครับผมแล้วก็จะไม่ได้เป็นจุดสูงสุดเหมือนทั้งสองคนที่ได้เป็นมา และนอกจากนี้เองเนี่ยทัศนคตินอกสนาม หรือทัศนคติเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ตัวเองก็มีผลเยอะเหมือนกัน โดกับเมสซี่เนี่ยนะครับผมถามว่ามีอารมณ์หลุดมีอารมณ์โมโหบ้างไหมก็คงต้องตอบตามตรงว่ามีนะครับแต่เนย์ม่าร์เนี่ยจะโชว์นิสัยที่ดูจะเป็นเด็กซะมากกว่านะครับผมชอบไปต่อยตีแล้วก็ชอบไปแบบด่าคนนู้นด่าคนนี้แซะคนนั้นแซะคนนี้นะครับเวลามีเรื่องกับใครเนี่ยก็มีให้เห็นได้เป็นครั้งคราวอยู่เหมือนกัน และนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมเนย์ม่าร์เองเนี่ยก็เหมือนกับรุ่นพี่บราซิลคนอื่นๆแหละว่ามาจากบราซิลอะโบเป็นสายสนุกสนานชอบปาร์ตี้มากๆนะครับปาร์ตี้เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับผมที่ทำให้นักฟุตบอลเนี่ยยืนระยะได้ยากนะครับเพราะเวลาเราไปปาร์ตี้เนี่ยนะครับผมแน่นอนละสุขภาพมันไม่ดีอยู่แล้วนะครับทำให้สุขภาพเราย่ำแย่ลงแน่นอนนะครับผมและนอกจากนี้เองเนี่ยอาจจะส่งผลถึงฟอร์มถึงสภาพจิตใจ อาจจะเกิดอาการเมาค้างอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน โดกับเมสซี่เนี่ยแทบจะไม่มีข่าวเรื่องพวกเขาไปปาร์ตี้เลยนะครับหรือจะมีเนี่ยก็น้อยมากๆนะครับผมแต่เนย์ม่าร์เนี่ยโอ้โหเรารู้จักเห็นภาพเขาเป็นนักเตะที่รักสนุกอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของเนย์ม่าร์เองที่เพิ่งประกาศมาด้วยนะว่าตัวผมนะไม่เลิกปาร์ตี้หรอกผมเนี่ยโตแล้วผมรู้ว่าเราต้องปาร์ตี้ตอนไหนไม่ปาร์ตี้ตอนไหน อันนี้ก็เข้าใจได้แต่ เนย์ม่าเองอ่ะก็คงไม่ได้หวังว่าจะยืนระยะเตะจนถึง สี่สิบ เหมือนโดกับเมสซี่หรอก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้นะครับ แต่โดยรวมเนี่ยนี่ก็คงจะเป็นสาเหตุแล้วล่ะว่าหนึ่งเลยก็คือ skill การยิงประตูนะครับผมการแบบมีส่วนร่วมต่อเกมเนี่ยยังไม่เก่งยังไม่เด่นเท่าโดกับเมสซี่นะครับ อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือการยืนระยะครับ การมีวินัยในการซ้อมเนี่ยถามว่าเนย์ม่าตั้งใจซ้อมไหมตั้งใจซ้อม แต่สู้โดกับเมสซี่ได้ไหมไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าโดกับเมสซี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นวินัยการกิน วินัยการแบบรักษาตัวเองเนี่ยทำได้ดีกว่าและยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก ต่อจากนั้นเองนะครับผมก็คือทัศนคตินอกสนามนั่นเองครับว่าเฮ้ยเราควรปาร์ตี้ไหมเราควรไปมีเรื่องกับคนนี้ไหมภาพลักษณ์ต่างๆเนี่ยก็ส่งผลต่อความคิดของคนนะว่าแบบเราควรจะยกย่องคนนี้แม่งเป็นตำนานดีหรือเปล่าว่าไม่ใช่แบบเป็นตำนานที่ไปต่อยตีไปมีเรื่องไปด่าคนนู้นด่าคนนี้มีเรื่องกับนักเตะคนอื่นตลอดเวลาเนี่ยเราก็คงจะไม่ชอบถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเนย์ม่าเนี่ยผมคิดว่าเขาอ่ะมีความโตขึ้นจากตอนเด็กๆเยอะแล้วแต่ก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่นะด้วยความที่รักสนุกด้วยแหละก็เลยทำให้บุคลิกเนย์ม่านั้นออกมาประมาณนั้นบวกกับภาพลักษณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นแบบตัวพุ่งล้มอะไรแบบนี้นะครับผมแกล้งล้มนานบ้างแล้วก็ตัวเรียกใบบ้างอะไรโอ้โหมันมีภาพลักษณ์ไม่ดีเยอะกว่าตัวของโดกับเมสซี่ก็เลยคิดว่านี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้เนย์ม่าเนี่ยนะครับผมยังไม่สามารถไปถึงเลเวลเดียวกับโดกับเมสซี่ได้และถามว่ามีโอกาสไหมก็ต้องตอบว่ามีนะครับที่เนย์ม่าจะก้าวขึ้นมาในระดับเดียวกับโดกับเมสซี่แต่ผมคิดว่าถ้าเนย์ม่าจะทำแบบนั้นได้เนี่ยเขาคงต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองอีกสัก สามถึงสี่ ปีนะครับผมแบบว่าเล่นไปเนี่ยยิงฤดูกาลหนึ่งสามสิบ ลูกอีกสามฤดูกาลต่อกันเนี่ยนะครับผมก็มีโอกาสสูงนะที่คนจะเริ่มเอามาเปรียบเทียบแต่ก็แค่เริ่มเอามาเปรียบเทียบนะครับถ้าจะทำให้มันสุดยอดได้จริงๆเนี่ยเนย์ม่าก็ต้องมีสถิติที่ใกล้เคียงกับโดกับเมสซี่แหละตอนนี้ถ้าพูดถึงสถิติหลักๆเนี่ยเนย์ม่าก็ยังไม่ได้ใกล้เคียงเลยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งแล้วกันนะครับผมที่จะขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกับโดและเมสซี่ได้ที่ดูจะยืนระยะมานานที่สุดแล้วไม่ใช่ one season wonderkid นะครับผมคนต่อๆมาก็คงจะเป็นแบบเอ็มบัปเป้เออร์ลิงฮาแลนด์อะไรแบบนี้นะครับแต่อย่างเอ็มบัปเป้กับฮาแลนด์เนี่ยนะครับมันออกมายังไม่นานยังไงเลยครับผมยังไม่ได้อยู่ในโลกฟุตบอลมานานเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนไปก็ได้เพราะเหมือนการเร็ธเบลเองเนี่ยพอช่วงหลังๆก็ drop ลงไปช่วงแรกก็ร้อนแรงเลยนะครับสมัยแบบ บี บี ซี เอ็ม เอส เอ็น อะไรแบบเนี้ยเมสซี่ซัวเรสเนม่าเบนเซม่าเบลโดโอ้โหมันเป็นยุคที่มันมากๆเอลกลาซิโกยุคนั้นเนี่ยสนุกมากๆนะครับผมแต่ยังไงตอนนี้ก็คงต้องรอดูเวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องตัดสินนะครับที่เราจะรู้ได้ว่าเนย์ม่าจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกเทียบเท่ากับสองตำนานอย่างโรนัลโดและเมสซี่ได้ไหมนะครับสองตำนานที่ยังมีลมหายใจวันนี้ Football World นะครับผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับเราเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่านะคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับแล้วแต่คนนะครับผมเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความคิดเห็นที่เราจะคาดเดาอนาคตกันไปแล้วเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยเราจะมาพูดกันดีกว่านะครับผมว่ามันเคยมีข่าวออกมาว่าเมสซี่เนี่ยไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะครับผมชวนซัวเรสแล้วก็ชวนตัวของเชสฟาเบกัสไป ปาร์ตี้กันใช้เงินคืนนั้นไปเป็นล้านนะครับผมกับการปาร์ตี้สุดเมาสุดมัน แล้วมันจะเป็นยังไงมันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน รอชมกันในคลิปหน้านะครับ ในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว กระผมคงต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ